ภาพที่ถูกเล่าออกมาผ่านสื่ออย่างภาพยนตร์หรือ เอ็ม วี ในแง่คนดูเรามองเห็นถึงเรื่องราวที่ถูกเล่าและความสวยงามที่ถูกถ่ายทอดออกมาในรูปของภาพเคลื่อนไหวแต่ถ้าเราอยากทำงานเป็นคนเบื้องหลังมีหน้าที่เล่าเรื่องผ่านภาพแบบนี้บ้างมันจะไม่ใช่แค่เรื่องของการถ่ายภาพให้สวยงามเท่านั้นแต่มันจะตามมาด้วยคำถามสำคัญนั่นก็คือเราจะถ่ายยังไงและที่สำคัญกว่านั้นเราถ่ายมันไปทำไม จากประสบการณ์ของผมเนี่ยครับผมทำงานมาหลากหลาย process ทั้ง pre pro post เรียกได้ว่าเป็นเป็ดตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้แต่หน้าที่ของการเป็น Director of Photography หรือ ดี โอ พี เนี่ยมันคือหน้าที่หนึ่งที่ผมรักมากและถ้าจะให้พูดถึงการถ่ายเนี่ยผมคิดว่ามันมีเรื่องราวมากมายให้ต้องพูดถึงรายละเอียดเยอะเลยล่ะครับ เหลาเรื่องตอนนี้จึงอยากจะมาเล่าทั้ง basic สำหรับคนที่เริ่มสนใจด้าน cinematography รวมไปถึงการแชร์มุมมองเบื้องหลังการทำงานของผมเองเพื่อจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทั้งคนที่ชอบดูหนังคนที่อยากทำหนังคนที่สนใจด้านการถ่ายภาพหรือวิดีโอถ่ายเล่นๆก็ได้นะไม่ว่ากันหวังว่าจะมีประโยชน์กับเหลาเรื่องตอนนี้ cinematography เรื่องแรกที่ต้องคุยครับคือในการถ่ายทั้งภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็ต้องมีสิ่งนี้ครับ กล้อง ไม่ว่าจะเป็นกล้องฟิล์มกล้องดิจิตอลกล้องถ่ายหนังเครื่องคิดเลขที่มีกล้องนาฬิกาที่มีกล้องมะเขือเทศที่มีกล้องหรืออะไรที่เราสามารถใช้ถ่ายได้เนี่ยมันก็มี concept การทำงานที่ใกล้เคียงกันครับนั่นก็คือการเก็บแสง เรามาดู concept การทำงานของกล้องแบบไวๆกันดีกว่าลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับสมมุติว่าผมซื้อชุด Happy Meal มาผมกินเฟรนช์ฟรายไปหมดแล้วจะเหลือแต่กล่องกับแฮมเบอร์เกอร์ผมนึกพิเรนนะครับเจาะรูไปที่กล่อง เฮ้ยเรื่องประหลาดมันก็เกิดขึ้นครับเพราะอยู่ๆผมก็เห็นภาพแฮมเบอร์เกอร์ในกล่องแต่มันเป็นภาพแฮมเบอร์เกอร์กลับหัว แล้วมันเกิดเรื่องบ้านี้ขึ้นได้ยังไง โอเครูที่ผมเผลอเจาะไปครับมันทำหน้าที่จำกัดแสงที่เข้ามาในกล่องคล้ายๆกับเลนส์กล้องแสงที่ถูกสะท้อนจากแฮมเบอร์เกอร์ด้านบนเนี่ยจะส่องเข้ามาเป็นภาพด้านล่างส่วนแสงที่สะท้อนจากด้านล่างของแฮมเบอร์เกอร์ก็จะส่องเข้ามาด้านบนเกิดเป็นภาพกลับหัวแบบนี้ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นหลักการของกล้องรูเข็มเราจะเห็นได้ตามข่าวพวกปรากฏการณ์เงาพระธาตุกลับหัวหรือคนเห็นแสงประหลาดที่ส่องเข้ามาในห้องตอนเช้าเนี่ยอันนี้ก็หลักการคล้ายๆกันครับ คำถามต่อมาในเมื่อเรามีภาพแล้วแล้วเราจะเก็บภาพพวกนี้ได้ยังไงคอนเซปต์ของการบันทึกภาพคือการนำวัสดุบางอย่างไปรับแสงในกล่องนั่นเองครับในยุคแรกๆเนี่ยมันอาจจะเป็นวัสดุที่ถูกเคลือบด้วยสารเคมีที่มันไม่ชอบแสงเพราะสารเคมีเหล่านี้เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงค่าความสว่างไปตามแสงสว่างที่มันส่องเข้ามายิ่งแสงส่องเข้ามามากสารเคมีพวกนี้ก็จะทำให้เกิดภาพที่สว่างมากเช่นกันและนี่ก็เป็นคอนเซปต์ของการพัฒนาแผ่นฟิล์มครับจริงๆมันซับซ้อนกว่านี้มากนะครับเพราะมันต้องใช้หลักทั้งเคมีทั้งฟิสิกส์หลายๆอย่างซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็มีสิ่งที่ใช้เก็บแสงแทนแผ่นฟิล์มครับนั่นก็คือเซ็นเซอร์ต่างๆที่ถูกพัฒนาเข้ามา แล้วถ้าจะถามว่าสิ่งที่ทำให้กล่องกระดาษ Happy Meal ของผมเนี่ยมันแตกต่างจากกล้อง Arri Alexa Mini แอล เอฟ ยังไง ถ้าไม่นับเรื่องราคา สองจุดเจ็ด ล้านบาทนะ สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างกัน มันก็คือเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนามาอย่างซับซ้อนมากๆ แต่โดยคอนเซปต์พื้นฐานของกล้องหลายๆแบบเนี่ยมันก็มีคอนเซปต์ใกล้ๆกันครับ คือเป็นกล้องที่ใช้เก็บแสง มีชัตเตอร์ มีเซ็นเซอร์ มีเลนส์ แต่โดยเทคนิคกล้องแต่ละประเภทก็จะแตกต่างกันออกไป ถ้าเราสนใจด้านวิดีโอเนี่ยเราจะเคยได้ยินคำว่ากล้องที่เป็นพวก Cinema Line มันก็จะมีรายละเอียดที่มันแตกต่างไปจากกล้องถ่ายภาพนิ่ง อย่างคำศัพท์เช่น T-stop Shutter Angle Frame Rate Base ไอ เอส โอ Rolling Shutter Global Shutter Codec File ต่างๆ blah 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 ซึ่งเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดถึงปัจจัยสำคัญสำคัญพวกนี้อีกทีนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากเล่าที่มาที่ไปของการพัฒนาด้านภาพเคลื่อนไหวกันก่อนนิดหนึ่งครับ ในยุคแรกที่ถูกพัฒนาด้านภาพขึ้นมาเนี่ยมันคือช่วงประมาณปลายปลายปี หนึ่งพันแปดร้อย มีหลายๆแนวคิดถูกพัฒนาขึ้นมา มีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่ถูกพัฒนาชื่อว่า Magic Lanterns เป็นอุปกรณ์ฉายแสงเหมือนเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ครับที่ใช้แสงเทียนฉายผ่านแก้วที่ถูกวาดขึ้นมา มันก็จะได้ภาพ project ขึ้นไปบนพื้นผิว แต่ยุคนั้นจะยังฉายเป็นภาพเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับต่อมาก็มีการพัฒนาเครื่องมือหนึ่งขึ้นมาครับที่เรียกว่า Zoetrope เป็นอุปกรณ์ที่ทำให้คนยุคนั้นเนี่ยเห็นภาพเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกๆของโลกเลย อุปกรณ์นี้แต่ก่อนจะใช้กันพวกในแวดวงมายากล แวดวงละครสัตว์อะไรแบบนั้นครับซึ่งหลักการทำงานของตัวเครื่องครับคือการมีซีรีส์ของภาพนิ่งรวมๆกันพอมันหมุนวนไปไวๆก็จะเกิดเป็นภาพเคลื่อนไหวที่เป็นภาพลวงตาขึ้นมา ยุคต่อมาเนี่ยถือว่าเป็นต้นกำเนิดของเทคโนโลยีหนังมากขึ้น โดยคนแรกๆที่ศึกษาด้านภาพเคลื่อนไหวเนี่ยคือเอ็ดเวิร์ด มอยบิชโดยหลักการที่เขาใช้ศึกษาภาพเคลื่อนไหวนั่นก็คือการถ่ายภาพนิ่งต่อๆกันครับและนำภาพเหล่านั้นมาเรียงกันแบบไวๆก็จะทำให้เห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวขึ้นมา สิ่งที่มอยบิชศึกษาเนี่ยถูก mention ในภาพยนตร์เรื่อง Nope ด้วยนะครับต่อมาก็มีหลายๆคนอีกครับเข้ามาศึกษาชื่อที่เราอาจจะเคยได้ยินกันก็คือจอร์จ อีสต์แมนฮันนิบาล กูดวินสองคนนี้ก็จะเน้นศึกษาด้านฟิล์มครับอีกคนนึงที่สำคัญเหมือนกันแต่เราอาจจะรู้จักเขาในแวดวงอื่นนั่นก็คือโทมัส เอดิสันเราจะจดจำเขาในฐานะผู้ที่ประดิษฐ์หลอดไฟได้แต่จริงๆแล้วเขาเป็นนักประดิษฐ์ที่ศึกษาในหลายๆศาสตร์ในหลายๆเครื่องมือมากๆในแวดวงภาพยนตร์เนี่ยโทมัส เอดิสันร่วมมือกับวิลเลียม ดิกสันสร้างเครื่องมือหนึ่งขึ้นมาคือเครื่องมือที่เรียกว่าคิเนโตกราฟการทำงานของมันก็คือเหมือนกล้องกล้องหนึ่งที่ถ่ายภาพติดต่อกันได้โดยใช้ฟิล์ม สามสิบห้า มิลลิเมตร และก็มีการประดิษฐ์คิเนโตสโคปเครื่องฉายแผ่นฟิล์มเหล่านั้นให้เกิดเป็นภาพเคลื่อนไหวต่อมาในช่วงประมาณปลายปี หนึ่งพันแปดร้อย ถึงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อย ครับมีบุคคลสำคัญหลายๆคนเหมือนกันอย่างคนกลุ่มแรกครับคือพี่น้องลูเมียเขาหลงรักแล้วก็ศึกษาด้านภาพเคลื่อนไหวจริงจังมากๆครับโดยท้ายที่สุดเขาก็ได้ประดิษฐ์เครื่องมือหนึ่งขึ้นมาที่เรียกว่า cinematograph หลักการทำงานก็จะคล้ายๆกับคิเนโตกราฟแต่มันมีขนาดเล็กกว่าพกพาได้ง่ายกว่าใช้งานง่ายกว่าทำให้ยุคนั้นเนี่ยเกิดเป็นหนังภาพเคลื่อนไหวที่ไปถ่ายนอกสถานที่ได้เรื่องแรกๆของโลกจากการพัฒนาเครื่องมือต่างๆครับก็ทำให้เกิดหนังเงียบยุคแรกๆขึ้นมาอย่างเช่นเรื่อง A Trip to the Moon ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ต่อมาในช่วงต้นๆ ปี หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย การพัฒนาด้านภาพเคลื่อนไหวก็มีความก้าวกระโดดมากขึ้น อีกผู้เล่นหนึ่งที่เข้ามาในวงการนี้คือ Bell and Howell ซึ่งเป็นผู้ผลิตครับที่พัฒนากล้องในรูปแบบ mass production มีการจัดทำกล้องและจัดจำหน่าย โดยกล้องที่เขาผลิตยุคนั้นที่มันโด่งดังก็จะมีรุ่นที่ชื่อว่า Bell and Howell สองเจ็ดศูนย์เก้า ซึ่งกล้องยี่ห้อ Bell and Howell เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในกล้องที่ปฏิวัติวงการเลยครับทำให้กล้องเนี่ยมีขนาดเล็กลงใช้ในวงการที่กว้างขวางขึ้น ปฏิวัติฮอลลีวูดในยุคนั้นทำให้กล้อง Bell and Howell ขนาดฟิล์ม สามสิบห้า มิลลิเมตรเนี่ยเป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมของฮอลลีวูดหลังจากนั้นทั้งโลกก็เริ่มรู้จักสื่อภาพเคลื่อนไหวอย่างภาพยนตร์มากขึ้น ทำให้ทางผู้ผลิตเนี่ยเขาก็อยากพัฒนากล้องที่คนทั่วไปสามารถถ่ายได้ เกิดเป็นกล้องที่นำมาขายในตลาดผู้บริโภค กล้องที่โด่งดังในยุคนั้นก็คือกล้อง Panasonic Bolex เอช สิบหก ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า สิ่งที่เปลี่ยนไปจากกล้องที่ใช้ในอุตสาหกรรมคือฟิล์มมีขนาดเล็กลงครับเป็นฟิล์ม สิบหก มิลลิเมตร ซึ่งทั้งเล็กและก็ถูกกว่า หลังจากนั้นยังไม่พอครับ มีการพัฒนาให้กล้องเนี่ยเข้าถึงง่ายมากขึ้นไปอีก เกิดเป็นรุ่น แปด มิลลิเมตร เป็นกล้องที่ขนาดเล็กลง ใช้ง่ายขึ้น เข้าถึงง่ายขึ้น ฟิล์มที่ขนาดเล็กลง มีคุณภาพที่ดีขึ้น และถูกขึ้นด้วย ถึงแม้ว่ากล้องขนาด แปด มิลลิเมตรเนี่ยจะไม่นิยมถ่ายในแง่อุตสาหกรรมจริงจัง แต่ก็ถือว่ามีผลกับอุตสาหกรรมหนังมากทีเดียวครับ เพราะมันทำให้ความรู้ด้านภาพเคลื่อนไหวเนี่ยเข้าถึงง่ายกับคนทั่วไป เกิดเป็น format รูปแบบใหม่ที่ชื่อว่า Super แปด กล้องขนาด แปด มิลลิเมตรเนี่ยถือได้ว่าเป็นกล้องที่สร้างผลกระทบในวงการฮอลลีวูดและเชื่อมโยงมาถึงปัจจุบันเช่นกันนะครับ สร้างผู้กำกับอย่าง Ridley Scott ซึ่งเขาทำหนังเรื่องแรกๆเนี่ยในกล้อง Super แปดเนี่ยแหละ กับหนังที่ชื่อว่า Boy and Bicycle หรือผู้กำกับหนัง King Kong อย่าง Peter Jackson ก็ใช้ Super แปดในการถ่ายทำหนังเรื่อง Bad Taste เช่นกันทำให้กล้อง Super แปดเนี่ยเป็นหนึ่งในกล้องที่หล่อหลอมคนสร้างหนังในช่วงประมาณยุค เก้าสิบ และคนพวกนั้นก็ยังมีอิทธิพลกับวงการหนังมาถึงปัจจุบันนี้จากยุค เก้าสิบ skip ไวๆมาสู่ยุคปัจจุบันนะครับ ที่เทคโนโลยีมันมีความก้าวหน้ามากขึ้น องค์ประกอบหลายๆอย่างในกล้องก็ถูกพัฒนามากขึ้น มีการพัฒนากล้องดิจิตอลมาแทนกล้องฟิล์ม ในขณะเดียวกันกล้องฟิล์มก็มีการพัฒนาให้ใช้ฟิล์มได้ใหญ่ขึ้น มีกล้อง สาม ดี กล้อง IMAX กล้องที่มีคุณภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งกล้องที่เป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมที่เราจะได้ยินบ่อยๆ ก็คือพวก Arri Alexa แอล เอฟ Red Weapon Sony Venice Blackmagic Ursa Mini Pro Panasonic VariCam ซึ่งกล้องพวกนี้เนี่ยครับเป็นกล้องที่คุณภาพสูงมากก็จริง แต่ราคามันก็สูงตามไปด้วย การที่คนทั่วไปจะเข้าถึงกล้องพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมาก แต่ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับดูเหมือนว่าทางผู้ผลิตเนี่ยเขาใส่ใจกับผู้บริโภคที่เป็น Indie filmmaker พวก First Entry หรือคนที่สนใจที่จะเข้ามาในแวดวงหนังมากขึ้น เกิดเป็นกล้อง Cinema Line ที่เข้าถึงง่ายขึ้น ราคาจับต้องได้มากขึ้น และก็เป็นที่ยอมรับในหลาย ๆ ช่องทางการฉาย อย่างเช่นกล้อง Sony เอฟ เอ็กซ์ สาม ในเรื่อง The Creator กล้อง Sony ตระกูล Alpha พวก เอ เจ็ด เอส ก็ถูกใช้บ่อยๆ เช่นกัน หรืออีกแบรนด์ที่มาแรงก็เป็นพวกกล้อง Blackmagic Pocket Cinema Camera ซึ่งกล้องเหล่านี้ครับก็ถูกใช้ในหนังบล็อกบัสเตอร์หลายเรื่อง บางเรื่องก็ใช้เป็นกล้องหลัก แต่ส่วนใหญ่ก็จะถูกใช้เป็นกล้องรองมากกว่า ในหลายๆซีนที่ต้องการการถ่ายที่มันง่ายขึ้น ใช้อุปกรณ์ที่มันกระทัดรัดสะดวกรวดเร็วมากขึ้น แต่ก็ยังได้คุณภาพที่เป็นที่ยอมรับอยู่ แต่ถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ยครับกล้อง Cinema Line ที่ถูกพัฒนามาในระยะหลัง แม้ว่ามันจะถูกลงมากแล้วจากราคาหลักล้าน แต่มันก็ถูกลดมาอยู่ประมาณหลักแสนหรือหลักหมื่นปลายๆอยู่ดี ซึ่งถ้าเทียบกับ product ทั่วไปเนี่ยมันก็ถือว่ายังราคาแพงอยู่ แต่การจะทำหนังที่ดีเนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกล้องเท่านั้นนะครับ เพราะก็มีเคสสุดโต่งหลายอัน ที่เขาไม่สนใจว่าจะเป็นกล้องระดับ Netflix Certified สี่ เค แปด เค อะไร อย่างเรื่อง Tangerine เขาใช้ iPhone ถ่าย หรืออีกอันที่แหวกแนวสุดๆไปเลย กับเรื่อง Hardcore Henry ที่ใช้ GoPro Hero ถ่าย แล้วเป็น GoPro Hero สาม ด้วยนะ ซึ่งคุณภาพของภาพเนี่ยก็ยังเทียบไม่ได้เลยกับกล้อง GoPro ที่ออกมาในยุคปีปัจจุบัน แต่ภาพที่ออกมาในหนังก็ดูดีอยู่นะ เหตุผลที่มาเล่าก็คืออยากแชร์เป็นแรงบันดาลใจครับว่าในการเริ่มสร้างสรรค์ผลงานด้านภาพเคลื่อนไหวเนี่ยอุปกรณ์มันเป็นเรื่องหนึ่งที่ยิ่งเราเข้าใจก็จะทำให้เรารังสรรค์ภาพที่คิดไว้ได้ง่ายมากขึ้น แต่ถ้าเรามีอุปกรณ์จำกัดแต่ถูกถ่ายทอดด้วยมุมมองที่มันไม่ซ้ำใครเนี่ยมันก็จะเกิดงานที่ดีได้เช่นกันครับ ย้อนกลับมาที่ประเด็นแรกครับว่าอะไรที่ทำให้กล้องถ่ายหนังมันแตกต่างจากกล้องภาพนิ่งหรือกล้องถ่ายวิดีโอทั่วไปในกล้องถ่ายหนังหรือกล้อง Cinema Line เนี่ยครับทั้งตัวกล้องและก็ตัวเลนส์อุปกรณ์ Camera Support หรือ Accessory เสริมเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะมาก แล้วก็detail แตกต่างกันมาก มันเป็นเหตุผลให้ในกองถ่ายเนี่ยแค่ทีมกล้องอย่างเดียวก็มีทีมงานหลายๆคนแล้ว ซึ่งปัจจัยที่ผมจะพูดเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ผมคิดว่ามันสำคัญ และคนที่สนใจด้านนี้น่าจะเริ่มทำความเข้าใจกับประเด็นพวกนี้เป็นอย่างแรก ประเด็นแรกครับคือ T-stop ถ้าใครเคยถ่ายกล้องภาพนิ่งเนี่ยคงรู้จักรูรับแสงกันอยู่แล้ว เราจะเรียกมันว่า aperture หรือ f-stop มันเป็นตัวแปรหนึ่งครับที่ทำให้ภาพเนี่ยเกิดการชัดลึกชัดตื้น ยิ่งค่ารูรับแสงมาก ภาพก็จะชัดลึกมากขึ้น แต่ก็ทำให้แสงเข้ามาในกล้องน้อยลงทำให้ภาพมืดขึ้นด้วยเช่นกัน แต่ค่ารูรับแสงน้อยทำให้รูรับแสงกว้างขึ้น background ก็จะยิ่งเบลอขึ้น แสงที่เข้ามาก็จะมากขึ้นทำให้ภาพสว่างขึ้นด้วย แต่ถ้าเราสังเกตเลนส์ที่ใช้กับกล้องถ่ายภาพยนตร์เนี่ยเลนส์พวกนั้นก็จะเป็นเลนส์ cinema ด้วยเช่นกันซึ่งเลนส์ cinema เนี่ยก็จะมักใช้ค่า T-stop และมันก็ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนตัวอักษรเท่านั้นนะครับ เพราะด้วยความหมายของมันแล้วค่า T-stop กับค่า f-stop มันจะไม่ใช่ค่าเดียวกัน เพราะค่า f-stop คือค่าที่บอกรูรับแสงครับ แต่ค่า T-stop มันคือค่าที่บอกปริมาณของแสงที่ผ่านเข้ามา ไม่ว่าเลนส์ใดก็ตามที่ใช้ค่า T-stop เนี่ย ถ้าค่า T-stop แต่ละเลนส์เท่ากัน ปริมาณแสงที่ผ่านเลนส์เข้ามาเนี่ยก็จะเท่ากันทุกเลนส์ครับ อย่างเช่นเลนส์ยี่สิบสี่มิลลิเมตร T หนึ่งจุดห้า เลนส์สามสิบห้ามิลลิเมตร T หนึ่งจุดห้า เลนส์แปดสิบห้ามิลลิเมตร T หนึ่งจุดห้า ทั้ง สาม เลนส์ถ้าตั้งค่าที่ค่า T เท่ากันเนี่ย แล้วปัจจัยอย่างอื่นเท่ากันด้วย อย่าง shutter angle หรือ ไอ เอส โอ เท่ากันเนี่ย ก็จะได้ภาพที่สว่างเท่ากันเป๊ะๆครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ กับเลนส์ยี่สิบ สี่ สามสิบห้า หรือ แปดสิบห้า ที่ f stop เท่ากันเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดภาพที่ความสว่างต่างกัน โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเลนส์ซูมที่มีมิลลิเมตรเยอะๆเนี่ยก็มักจะได้แสงที่มืดกว่าที่ f เท่ากันครับเพราะมันมีปัจจัยอื่นๆเสริมเข้ามาด้วย เช่น ช่วงความยาวกระบอกเลนส์สาร coating หน้าเลนส์ก็มีผลกับปริมาณแสงที่เข้ามาเช่นกันทำให้เกิดภาพที่ความสว่างต่างกันแม้ f stop เท่ากันก็ตาม มันหมายความว่าเมื่อเราใช้เลนส์ที่มี T stop เนี่ยมันทำให้เกิดภาพที่คงที่มากกว่า เพราะการถ่ายภาพยนตร์เนี่ยต้องการความเที่ยงตรงของแสงสูง ในแต่ละช็อตที่เปลี่ยนไปเราต้องการความต่อเนื่องความ continuity จึงนิยมใช้เลนส์ T stop มากกว่า แล้วคุณภาพในการประกอบสร้างเลนส์พวกนี้ก็ถือว่ามีความสูงมาก เอฟเฟกต์ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในเลนส์ทั่วไปที่ราคาถูกกว่าเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นครับ อย่างเช่นอาการขอบม่วง เวลาเรา zoom in zoom out แล้วภาพมันบวมๆนิดนึงเนี่ยในเลนส์ cinema ที่ราคาสูงแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์พวกนี้ครับ กับอีกอย่างคือในการทำงานจริงเนี่ยเลนส์ที่เป็น T stop ครับมันจะไม่ได้มีลักษณะเป็นคลิกที่ fix ไว้แบบค่า f stop แต่ T stop เนี่ยมันจะสามารถ fade ขึ้น fade ลงได้อย่างแนบเนียนกว่า มันทำให้การทำงานจริงเนี่ยสมมุติว่าเราไม่อยากเปลี่ยนค่า shutter angle หรือค่า ไอ เอส โอ เนี่ยเราสามารถมาปรับค่า T stop ได้แบบแนบเนียนเลยครับ อย่างเช่นในช็อตเดียวกันที่ต้อง pan กล้องจาก outdoor มาสู่ indoor ปัจจัยต่อมาค่า shutter angle เช่นกันนะครับ ในโลกภาพนิ่งเราจะคุ้นชินกับคำว่า shutter speed อยู่แล้ว แต่ในโลกภาพเคลื่อนไหว กล้องภาพยนตร์มักจะใช้ค่า shutter angle ครับ ซึ่ง factor shutter angle เนี่ยมันก็คล้ายกับ shutter speed นั่นแหละครับ คือเครื่องมือที่กำหนดเวลาที่กล้องจะรับแสงเข้ามา แต่ข้อแตกต่างระหว่าง สอง สิ่งนี้คือ shutter speed เนี่ยหน้าตาของมันก็จะคล้ายกับผ้าม่านครับ ที่มีลักษณะขึ้นลง มันจะมีหน่วยเป็นเวลาครับ เป็นเศษเสี้ยววินาทีที่แสงเข้ามาในเซ็นเซอร์ บอกเวลาที่ชัตเตอร์เปิดและปิดลง แต่ shutter angle ครับ มีหน่วยเป็นองศา นึกภาพว่าเป็นชัตเตอร์ที่มีลักษณะเป็นวงกลมครับ หมุนไปเรื่อยๆ ยิ่งองศาเปิดรับแสงมาก แสงก็จะเข้ามามาก ก็จะทำให้เซ็นเซอร์เนี่ยรับแสงนานขึ้น เกิดเอฟเฟกต์ทำให้ภาพเบลอขึ้น ยิ่งองศาแคบลง แสงที่เข้ามาก็จะน้อยลง แต่เกิดภาพที่มันคมขึ้น ใน shutter angle ที่องศาน้อยก็จะคล้ายกับค่า shutter speed ใน หนึ่ง ต่อตัวเลขสูงๆ แต่ใน shutter angle เนี่ยยิ่งองศากว้างก็จะคล้ายกับ shutter speed ที่ หนึ่ง ต่อตัวเลขต่ำๆ ประมาณนี้ครับ แล้วทำไมต้องเป็น shutter angle ด้วย อย่างแรกคือเรื่อง motion blur ครับ ในภาพเคลื่อนไหวเนี่ยความเบลอของภาพหรือ motion blur เนี่ยมันมีผลมากๆครับ เพราะมันจะเป็นตัวแปรหนึ่งที่ทำให้ภาพเนี่ยมีความ cinematic มีภาพที่เป็นหนัง ซึ่งค่าปกติที่ถูกยอมรับกันว่า motion blur ประมาณนี้กำลังสวยมีความ cinematic คือการตั้ง shutter speed ที่เป็น หนึ่ง ต่อ สอง เท่าของ เอฟ พี เอส ที่เราถ่ายทำ เอฟ พี เอส คือจำนวนเฟรมต่อ หนึ่ง วินะครับ เช่นถ้าเราถ่ายทำที่ ยี่สิบห้า เฟรม เราก็ต้องถ่าย shutter speed ที่ หนึ่ง ต่อ ห้าสิบ แต่ถ้าถ่ายที่ ห้าสิบ เฟรม ก็ต้องตั้ง shutter speed ที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่งร้อย แต่ในกล้องที่ใช้ shutter angle เนี่ยเราไม่ต้องกังวลเรื่อง motion blur เลยครับ ค่าที่ทำให้ได้ motion blur จะอยู่ที่ shutter angle ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ต่อให้เราเปลี่ยนการถ่าย เอฟ พี เอส เท่าไหร่เนี่ย ถ้าเราตั้ง shutter angle ไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนี่ย มันก็จะทำให้ได้ motion blur คล้ายๆเดิมตลอดเวลา สิ่งที่ทำให้ shutter angle มาแก้ปัญหาในชีวิตจริงก็คือในโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยเราไม่ได้ถ่ายที่ ยี่สิบ สี่ เฟรม ยี่สิบห้า เฟรมไปตลอดครับ แต่มันจะมีการเปลี่ยน เอฟ พี เอส ไปบางช็อต อย่างเช่นช็อตที่ต้องการ slow motion เราอาจจะมีเปลี่ยนเป็น ห้าสิบ เฟรม ร้อย เฟรมบ้าง ซึ่งเราต้องปรับเปลี่ยน shutter speed อยู่เรื่อยๆครับถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ย motion blur ของภาพในแต่ละการถ่ายเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วย แต่ถ้าเราใช้ shutter angle ครับ ปัญหานี้ก็จะหมดไปครับ เพราะถ้าเราตั้ง shutter angle ไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนี่ย motion blur ก็จะคงที่ตลอด ในขณะเดียวกันเราก็สามารถเล่นกับ shutter angle ได้ เช่นต้องการภาพที่มันคมชัดขึ้นในหนังแอคชั่น หรืออยากได้ slow shutter แบบหว่องกาไว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกล้องถ่ายหนังในยุคปัจจุบันมันมีชิปประมวลผล มันมีคอมพิวเตอร์อยู่ในกล้องอะไรแบบนี้แหละครับ แล้วมันก็ไม่ใช่ชัตเตอร์หมุนๆแบบของจริงแบบสมัยโบราณ แต่ก็ยังใช้การเรียกเป็น shutter angle อยู่เพราะด้วยความต่อเนื่องด้านประวัติศาสตร์ที่กล้องถ่ายหนังยุคแรกใช้เป็นชัตเตอร์หมุนๆด้วย แล้วก็อีกอย่างเป็นความคุ้นชินของคนในอุตสาหกรรมด้วย และอีกปัจจัยหนึ่งก็อย่างที่พูดไปครับ คือเรื่องของ motion blur และนี่ก็เป็น สอง อย่างสำคัญสำคัญครับ ซึ่งรายละเอียดลึกๆเนี่ยจะขอยังไม่พูดในคลิปนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวมันจะดูเป็นเทคนิคเกินไป หรือถ้าใครสนใจด้านนี้ก็ลองไปศึกษาต่อกันต่อได้นะครับผม โอเค จบคลาสเลคเชอร์ไปแล้ว ทีนี้ผมก็เลยอยากจะมาแชร์ครับ เป็นมุมมองที่ผมจะอยากกลับไปบอกตัวเองตอนที่ยังเป็นมือใหม่อยู่ เริ่มที่อย่างแรกที่อยากแนะนำครับ คือศึกษา basic คำว่า basic ด้าน cinematography เนี่ย จริงๆ มันก็มีค่อนข้างเยอะเลยครับ ผมขอแบ่งเป็น สอง ประเภทครับ คือด้านเทคนิคเกี่ยวกับความรู้ต่างๆ ด้านอุปกรณ์ รู้ว่ากล้องใช้ยังไง factor ต่างๆ ที่มันจะมีผลกับภาพ ด้านต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กัน หรืออาจจะสำคัญกว่า คือ basic ด้าน skill สิ่งที่ต้องศึกษาด้าน skill อย่างแรกคือการ composition และการ framing หรือการจัดองค์ประกอบภาพและการวางเฟรม การจัดองค์ประกอบภาพเปรียบเสมือนการเรียบเรียงทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะออกมาให้กล้องบันทึกเอาไว้ ซึ่งมันก็มีกฎหลาย ๆ ข้อครับ เช่น กฎ สาม ส่วน positive space negative space golden ratio ต่าง ๆ กฎหรือหลักต่าง ๆ ด้าน composition จะเป็นเหมือน safe zone ที่ทำให้เราเกาะไว้ได้ครับ และเมื่อเราค่อย ๆ เรียนรู้ซึมซับมันไปเนี่ย เราจะไม่ต้องกลับไปคิดถึงสิ่งพวกนี้เลยก็ได้ แต่มันจะอยู่ใน ดี เอ็น เอ เราตอนที่เราถ่ายงาน สิ่งต่อมาที่ควรจะรู้คือขนาดภาพหรือ shot size shot size เนี่ยมีผลอย่างมากครับในการเล่าเรื่องตั้งแต่ช็อตกว้างมาก ๆ ไปจนถึงช็อตแคบ ซึ่งแต่ละขนาดเนี่ยก็ให้อารมณ์ต่างกัน และมันก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งครับที่สามารถหยิบจับมาใช้ในการเล่าเรื่องได้ แต่ถ้าจะสรุปไวๆเนี่ยผมสรุปเป็นดังนี้ครับช็อตกว้างสื่อเหตุการณ์ช็อตแคบสื่ออารมณ์จำไว้ครับว่าช็อตกว้างเนี่ยมันจะทำให้เราเห็น element ต่างๆในเฟรมนั้น เช่น เหตุการณ์เกิดที่ไหน มีตัวละครอะไรบ้าง มีใครบ้างอยู่ในนั้น และใครสำคัญในช็อต แต่ถ้าช่วงหนึ่งที่เราอยากจะเล่าอารมณ์ เราก็ต้องจับไปที่ใบหน้าของตัวละครมากขึ้นครับทำให้ภาพมันขนาดแคบลง ก็จะใช้เป็นพวกช็อต close up ช็อต medium ต่างๆ แล้วมันก็มีหลักการ framing หลักการวางเฟรมอีกครับ ซึ่งมันจะโยงไปถึงการ blocking หรือการจับสิ่งต่างๆ เช่นตัวละคร prop วัสดุต่างๆ ที่มันจะอยู่ในเฟรมเพราะการจัดองค์ประกอบภาพและการ framing เนี่ยมันคือการสื่อถึงความสัมพันธ์ครับของสิ่งต่างๆที่อยู่ในภาพ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของตัวละครกับตัวละคร ความสัมพันธ์ของตัวละคร กับสถานที่นั้นกับสัตว์ สิ่งของต่างๆ และถ้าเราทำ framing ได้ดีเนี่ยมันจะเป็นการไกด์คนดูครับว่าเขาควรจะมองไปตรงไหน ช็อตนี้ต่อช็อตนี้เราวางเฟรมคล้ายๆกันมีจุดเด่นที่ไปมองใกล้ๆกัน มันก็ทำให้สองช็อตนี้รู้สึกไหลลื่นครับ แต่ในทางกลับกันถ้าเรา framing สองช็อตในจุดที่ต่างกันมากๆ มันก็บอกคนดูเป็นนัยๆครับว่ามันมีระยะห่างของความสัมพันธ์ของตัวละครบางอย่างเกิดขึ้น นอกจากนี้ครับในด้าน framing เนี่ยมันก็เป็นการเล่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครกับคนดูด้วย เช่นช็อตผ่านไหล่มันก็เป็นวิธีการที่ safe ครับในการที่ทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งกับเหตุการณ์ เป็นส่วนร่วมกับความสัมพันธ์ของตัวละคร หรือช็อต พี โอ วี หรือ Point of View ที่แทนสายตาคนดูกับตัวละครไปเลย ก็ทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยไปสวมบทบาทในจุดยืนที่ตัวละครอยู่ basic อย่างต่อมาครับคือเรื่องมุมกล้องครับมุมกล้องก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญครับเรียกง่ายๆว่าเป็นจุดที่เราจะเอากล้องไปวาง เพื่อที่จะจับตัวละครหรือ subject ในช็อตนั้นๆ โดยปกติแล้วหลักการง่ายๆครับคือถ้าเราอยากถ่ายใครให้รู้สึกมีอำนาจ ก็ให้เราเสยกล้องให้กล้องอยู่ต่ำกว่า แทนภาพของคนดูอยู่ต่ำกว่าตัวละครนั้น ในทางกลับกันนะครับ ถ้ากล้องอยู่สูง เปรียบเสมือนคนดูอยู่สูงกว่าตัวละคร ก็จะทำให้คนดูรู้สึกว่าตัวละครเนี่ยต่ำต้อย แต่คนดูคือผู้ที่อยู่สูงกว่า อาจจะเป็นพระเจ้าหรือผู้อยู่เหนือเหตุการณ์นั้นๆ ในด้าน Camera Angle หรือมุมกล้องเนี่ยก็มีหลากหลายครับ โดยปกติแล้วก็จะเป็นระดับสายตา มุมเสย หรือ low angle มุมสูงหรือมุมกดที่ high angle มุมระดับเอว มุมระดับหัวไหล่ มุมระดับอากาศที่ใช้เครนหรือโดรน หรือจะเป็นการตั้งกล้องแบบแปลกๆ เช่น การเอียงกล้อง แบบนี้ก็จะเรียกกันทั่วไปว่า Dutch angle ครับ อย่างต่อมาก็สำคัญครับ คือการเคลื่อนของกล้อง ซึ่งการเคลื่อนกล้องหรือ Camera Movement เนี่ย ผมว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อน และมันก็เป็นสิ่งที่อาศัยประสบการณ์ อาศัยมุมมองค่อนข้างมากเลยทีเดียว จริงๆ จะเคลื่อนกล้องหรือไม่เคลื่อนกล้องก็ทำได้ทั้งคู่ครับผม ในหนังโดยทั่วไปก็เลือกใช้ตามสไตล์ของผู้กำกับหรือตากล้องคนนั้นๆ เช่น เป็นกล้องนิ่งๆเลย ให้คนดูดูเหตุการณ์แบบนิ่งๆ เห็นเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินไป หรือเป็นกล้องนิ่ง แต่มีความสั่นไหว แบบนี้ก็เห็นเยอะครับในซีรีส์อย่างเรื่อง Breaking Bad แบบต่อมาก็จะเป็นการเคลื่อนกล้องแบบที่ตั้งใจครับ ศัพท์โดยทั่วไปก็จะใช้คำว่า dolly เช่นการ dolly in dolly out ก็คือการเคลื่อนกล้องเข้าไปข้างหน้า เคลื่อนกล้องออกมาข้างหลัง ภาพรวมของมือใหม่ที่ควรจะเรียนรู้ใน part ของกล้องก็มีประมาณนี้ครับ ซึ่ง part ใหญ่ๆที่ผมว่าสำคัญไม่แพ้กันนะครับ คือเรื่องแสง มีคนเคยพูดว่าถ้าจัดแสงสวย ใช้กล้องอะไรมาถ่ายมันก็สวย ซึ่งผมก็เห็นด้วยครับ หน้าที่ของตากล้องเนี่ยมันไม่ใช่แค่การจับกล้องไปถ่ายเท่านั้น แต่คุณคือผู้ control แสง เปรียบเสมือนบุตรของพระอาทิตย์ แสงเนี่ยมีความสำคัญมาก และก็ควรศึกษาพื้นฐานด้านแสงให้ดี ในด้านแสงก็มี detail ค่อนข้างเยอะอีกเหมือนกัน อย่างเช่นคุณภาพของแสง แสงแข็ง แสงนุ่ม ก็จะสื่ออารมณ์ที่แตกต่างกัน และใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน ปริมาณของแสงก็สำคัญเช่นกัน ซึ่งแสงมันก็ส่งผลถึง contrast หรือความเปรียบต่างที่เกิดขึ้นในซีนครับ ถ้าเราอยากจะขับเน้นบางสิ่ง สิ่งนั้นควรจะ pop up ออกมาจากซีนให้ได้มากที่สุด ถ้าซีนภาพรวมสว่าง สิ่งที่เราจะเน้นควรจะมืด แต่ถ้าซีนนั้นมืด สิ่งที่เราอยากจะเน้นควรสว่าง แต่มันก็อาจจะแล้วแต่สถานการณ์อีกเช่นกันครับ อย่างหนังบางเรื่องเนี่ยเขาก็ให้ look ของเรื่อง contrast ต่ำไปเลย มีความเคลียร์เห็นทุกอย่าง และใช้เครื่องมืออย่างอื่นในการนำสายตาคนดูแทน เช่น สี ซึ่งสีเนี่ยก็เป็นสิ่งต่อมาที่ advance ขึ้นมานอกจากแสงครับ เราอาจจะต้องศึกษาเรื่องทฤษฎีสี เพราะว่าสีเนี่ยมันมีผลกับอารมณ์ของคนโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ เพราะธรรมชาติของคนเราเนี่ยจะแสดงความรู้สึกออกมาเมื่อเห็นสีต่างๆ ทฤษฎีสีหรือทฤษฎีทางด้านศิลปะเนี่ยมันก็มีความสำคัญครับในพื้นฐานของการถ่ายภาพเคลื่อนไหว ซึ่งสีเราสามารถควบคุมได้สองแบบ อย่างแรกคือสีที่อยู่หน้ากล้อง คือสิ่งต่างๆ ที่เราสามารถเลือกได้ก่อนถ่ายครับ เช่น ชุดของนักแสดง สีของเซต สีของพ็อป สีของสถานที่ต่างๆ สีต่อมาที่เรากำหนดได้ นั่นก็คือสีของอุณหภูมิแสง ในขณะเดียวกันเราก็สามารถผสมระหว่างสีหน้ากล้อง และสีในกล้องให้เกิดภาพที่เราต้องการได้ เช่นเราอยากจะเน้น contrast นักแสดง เราก็ใช้สีของไฟที่ค่อนข้างมีโทนร้อนหน่อย แล้วปรับ white balance ของกล้องให้มีอุณหภูมิที่เย็นลง ภาพของนักแสดงก็จะมีความขาวขึ้น ในขณะเดียวกัน สีของซีนต่างๆ โดยทั่วไปในช็อตนั้นมันก็จะมีความเย็นครับ และมันก็ทำให้ตัวละครของเราโดดเด่นขึ้นมาจากสีของ background ครับ นอกจากรู้จักกล้องแล้วเลนส์ก็เป็นสิ่งสำคัญครับ เพราะเลนส์เนี่ยหลักๆ แล้วเป็นตัวกำหนดขนาดของภาพ เราต้อง visualize หรือจินตนาการให้ออกว่าในสถานการณ์ที่เราจะใช้ภาพมุมกว้าง เราจะใช้เลนส์ขนาดประมาณไหน หรือถ้าเป็นภาพแคบเราจะใช้เลนส์ขนาดประมาณไหน ซึ่งมันก็ไม่ได้มีตายตัวครับ ในบางสถานการณ์ ถ้าเราจะเป็นช็อตที่แคบลงแบบ medium shot เราก็อาจจะใช้เลนส์มุมกว้างได้ใกล้เอฟเฟกต์ที่แปลกตาดี ในขณะเดียวกัน ถ้าเราอยากจะถ่ายภาพกว้าง แต่เราใช้เลนส์ tele หรือเลนส์ระยะไกลขึ้นมา มันก็จะทำให้ภาพ background มันใกล้กับภาพของตัวละครเรามากขึ้น อะไรแบบนี้ครับ เมื่อเรารู้กฎเกณฑ์ต่างๆชำนาญแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเราจะเริ่มซึมซับในหัวของเราก็จะคิดเรื่องกฎเกณฑ์ต่างๆ น้อยลง หลักการต่างๆ เหล่านั้นมันจะกลายเป็น nature เป็นธรรมชาติของเราครับ ที่เหลือก็จะอยู่ที่การรังสรรค์ของภาพให้เกิดขึ้นตามจุดประสงค์ของการเล่าเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นมุมมองของผู้กำกับ หรือมุมมองของตัวเราเองครับ สไตล์ที่เราอยากจะเล่าเป็นแบบไหน อาจจะมีการฉีกกฎไปบ้าง บิดกฎไปบ้าง ใช้เครื่องมือต่างๆ ที่แตกต่างกันไปบ้าง อย่างเรื่อง มิสเตอร์ Robot ครับ อันนี้ก็แนะนำให้ไปดูครับ เป็นหนึ่งในหนังที่มี cinematography ที่เท่มาก แต่ถ้าเราดูเนี่ยเราจะเห็นว่าการ framing หรือการวาง composition ของหนังเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นตามขนบธรรมเนียมแบบที่การถ่ายหนังโดยทั่วไปใช้ เช่น การวางตัวละครแบบแทบจะตกขอบเฟรมอยู่แล้วอะไรแบบนี้ แต่มันก็สร้างอารมณ์สร้างความรู้สึกที่เป็นเอกลักษณ์ให้กับเรื่องครับที่มันสื่อถึงความโดดเดี่ยว ความปลีกแยกจากสังคม ซึ่งภาพมันก็สื่อไปใน way นั้น วันนี้ก็ถือว่าเอามาแชร์คร่าวๆแล้วกันนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยครับว่าซีรีส์ cinematography เนี่ย ตัวผมเองมีเรื่องให้อยากเล่าเยอะๆมากเลยล่ะครับ ไว้เดี๋ยวมาแชร์กันคลิปต่อไป ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกด Like กด Subscribe กันไว้เหมือนเคยนะครับ ถ้าใครมีกำลังสามารถกด Membership ได้ก็ขอบคุณมากเช่นกันครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับผม